เข้าเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวจ่าเทอดศักดิ์ ทหารเหยียบกับระเบิดที่ได้รับบาดเจ็บนั่นเองค่ะ โดยนายธาตรี สิริรุ่งวณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยจ่าเอกสมควร สิงห์คำ นายอำเภอกันทรลักษ์ กะได้นำส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ฝ่ายท้องที่ท้องถิ่น และกะผู้นำองค์กรต่างๆ เข้าเยี่ยมให้กำลังใจและกะมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค แก่นางเขียว สมาพงษ์ อายุ 69 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 156 หมู่ที่ 4 บ้านทุ่งยาว ตำบลละลาย อำเภอกันทรลักษ์ ซึ่งก็เป็นมารดาของจ่าสิบเอกเทอดศักดิ์ สมาพงษ์นะคะ อายุ 35 ปี ตำแหน่งสนาม ผบ. มวปล. ก็ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิด ก็เฮ็ดให้ข้อเท้าขวาขาดออกไปเลยนะคะ และก็ขณะออกปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนในช่วงเวลา 9 โมงครึ่งของวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมา บริเวณพื้นที่ประเทศไทย ฐานปฏิบัติการทางทหารใกล้กับห้วยตามาเรีย ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งก็อยู่ระหว่างด้านทิศตะวันตกของปราสาทพระวิหารไปยังภูบักเขือ ในตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรักษาโตอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายสุทิน สมาพงษ์ อายุ 71 ปี บิดา และกะนางสาวปริยา สมาพงษ์ อายุ 30 ปี ภรรยาเป็นผู้ดูแล ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว สำหรับแนวทางในการซ่อยเหลือ ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดศรีสะเกษ ได้ประสานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ โรงพยาบาลกันทรลักษ์ และกะ รพ.สต. ละลาย ได้ติดตามดูแลด้านสุขภาพจิตของบิดามารดาอย่างใกล้ชิด ในขณะที่กองกำลังสุรนารี ก็จะมีกิจการติดตามเรื่องของสิทธิสวัสดิการของทหาร และก็เร่งหาทางซ่อยเหลือตามภารกิจต่อไปนั่นเองค่ะ